แดดดีนะคะวันนี้ แต่ก็มีลม แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตค่อย <laughs> จะมาจิกมาทำไม มันเจ็บ จิกจักจิกจัก ไอตัววิ่งก็วิ่งนะคะ ใครเขาพาวิ่งไปไหนก็วิ่ง อะไรกันเนาะ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย หิวแล้วหรือว่ายังไง ไม่หิวแล้วแม่อยากกินเฉยๆ ใช่ไหมแหมรู้จักพอยทงพอยเท้านะจ๊ะ รู้มุมกล้อง จิบจิบแม่แค่นี้ แดดดีแต่แอบหนาวนะคะ วันนี้ สิบสาม องศานะคะ ตอนกลางคืนก็น่าจะประมาณที่ สาม องศา ไปละไปละจะไปไหนนั่นน่ะ คิดว่าออกได้เหรอตรงนั้นน่ะ ฮะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่กลางสวนนะคะ <laughs> นั่งเอาบรรยากาศค่ะ นั่งเอาบรรยากาศ ใจเย็นๆนะจ๊ะสาวๆ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า อุ๊ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วใครมา เฮ้ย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  <laughs> ได้แล้วได้แล้วกับข้าวมาแล้ว รอดแล้วเรา <laughs> เดี๋ยวคอยดูเนาะ ไปละคอยดูลูกหมาวิ่งตาม อุ้ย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  ว้าย ไอ้นุ่น <laughs> ยิ่งกว่านักวิ่งลมกรด เอาเอาเอาจากเขา อ่ะจับง่ายนะคะ ที่เวลาแม่จับนี่โอ้ยวิ่งทั่วสวน อันนั้นนั่นนั่น คือช่วงนี้ให้อาหารไม่เยอะนะคะ เอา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 เดี๋ยวก็สูญพันธุ์หรอก <laughs> ช่วงนี้จะให้อาหารไม่เยอะ แต่ว่าจะให้บ่อยหน่อย เพราะว่า ญาติเยอะเยอะค่ะ ตัวเท่าเท่าแขน <laughs> ถ้าปิ้งได้คั่วได้นี่ก็ น่าจะอร่อยอะค่ะ ดูดอกไม้ใบไม้นะคะ ยะ <laughs> ตรงนั้นแหละ <laughs> สำรวจนะคะ ไก่มัน <laughs> เส้นทางลัด เส้นทางลับลูกสาว เพิ่งให้ดูคลิปเมื่อเช้านะคะ นั่นแหละ ตรงนั้นอีกอันนึง เข้าได้ ลูกเข้าได้ทุกที่ค่ะ แต่พ่อไม่เคยรู้ หูยนุ่นใบไม้ตรงนู้นก็นุ่นบนยอดเห็นไหมคะ กำลัง เริ่มเขียวละ วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆเล็กน้อยนะคะ โอ้ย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  เดี๋ยวพาไปดูดอก อะไรนะ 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 ดอกพรุนสีทอง ใบเริ่มออกแล้วนะคะ ใบเริ่มออกแล้วเห็นไหมเห็นไหม ดูซิว่าเราจะได้กินกันกี่ลูก เป็นไงล่ะ <laughs> จริงๆขาวเขียวตัดกันนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย